ษา ด้านการพัฒนาสิ่งครับ ด้านการพัฒนา อสังหาริมทรัพย์ โดยที่ part ที่ทำก็จะเป็นในส่วนของการออกแบบนะครับ การวางผังต่างๆนะครับ แล้วก็การเป็น consult นะครับ ก็อันนี้เป็น second job เป็นงานที่ทำเพิ่มจากงานประจำนะครับ เพราะว่ารับราชการเงินเดือนก็ค่อนข้างจำกัดนิดนึง มารับงานนี้ก็ใช้วิชาชีพที่ตัวเองเรียนมานะครับ และปัจจุบันก็มีงานที่ 3 เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นเทรนเนอร์ดูแลสุขภาพและลดน้ำหนักนะครับ ก็มีลูกค้าให้ดูแลนะครับ อันนี้เป็นงานใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วคาดว่าในอนาคต งานที่3เนี่ยจะรายได้น่าจะแซงทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ทำไม ผมถึงมาลดน้ำหนักนะครับ ผมก็เป็น รับราชการนะก็เป็นสายช่างก็จะมี meeting บ้างอะไรบ้างนะครับ เราก็เข้าใจว่าตัวเองไม่อ้วนนะครับ แล้ววันหนึ่งน้ำหนักไปอีก4โลร้อยก็คือ96นะครับ แล้วก็ พอ96เสื้อผ้าเริ่มอึดอัดเริ่มมีปัญหาต่างๆ สุขภาพต่างๆ ก็ได้ลดน้ำหนัก ได้มีโอกาสลดน้ำหนักหนึ่งครั้งนะครับ โดยการออกกำลังกายนะครับ เนี่ย ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนก่อนที่จะลดน้ำหนักเนี่ยก็คือตรวจสุขภาพแล้วไตรกลีเซอไรด์300 200 กว่านะครับ230นะครับไตรกลีเซอไรด์380 กว่า ค่าตับ60 61นะครับ หมอบอกว่าถ้าไม่ลดต้องกินยา ก็ทำให้ผมกลับมาลดน้ำหนัก ปั่นจักรยาน IF ทำทุกวิธีนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักได้อย่างเงี้ยครับคือลดไปเนี่ย20 โลนะครับใช้เวลา2 ปีกว่า แต่เชื่อไหมว่า ไม่มีใครทักเลยว่าเฮ้ย คุณทำไมลดน้ำหนักมา มีแต่คนทักว่าเฮ้ยป่วยหรือเปล่า เฮ้ยถามจริงๆเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นมะเร็งเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย คำถามแบบเราเฮ้ยเฮ้ยกูลดน้ำหนักโทษทับเสียในที เฮ้ยเราลดน้ำหนักมา เราลดมาแล้ว ทำไมเขาไม่ทักว่าเราเฮ้ยผอมลงนะเฮ้ยดูดีขึ้นอะไรต่างๆ มีแต่คนทักว่าป่วยไหมดำขึ้นก็อย่างที่เห็นครับหน้าดำๆ น้ำหนักลดจริงครับ แต่ว่าไม่มีใครทักจริงๆนะครับ จน ผมก็มีเรื่องโควิดเรื่องอะไรต่างๆ ไม่ได้แล้วภาระหน้าที่มากขึ้น ทำให้ เขาเรียกไม่เชิงปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะ เพราะผมก็คุมยังอะไรทำเหมือนตอนที่ลดครับ แต่ว่าการลดครั้งแรกมันผิดวิธี มันก็เลยใช้เวลา 5 เดือนนะครับ น้ำหนักขึ้นมานะครับ จาก 76 นะขึ้นมาอยู่มาประมาณ 92 นะครับคือใช้เวลา 5 เดือนเองนะครับ ก็ได้มีโอกาสครั้งที่2เนี่ยก็เห็นพี่สาวนะครับ เรามาเจอโปรแกรมเนี่ยด้วยความที่ เจอพี่สาวตอนที่เราผอมนะครับตอนที่เราผอมดำๆอ่ะนะ พี่สาวเราอ้วนอ้วนและดำ คุณแม่ลูกสองนะครับ วันดีคืนดีไปเจอพี่สาว ในงานสีดำที่นครปฐมก็เฮ้ยพี่สาวเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย ก็เลยได้ มีโอกาสคุยกับพี่สาว แล้วคุยกับพี่สาวพี่สาวก็ ยังไม่ยอมบอกว่ามันเป็นอะไรนะก็บอกเดี๋ยวคุยกันนู่นนี่นั่นแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาคุยได้เข้ามาเรียนรู้มาเรียนแล้วแบบเอ้ยมันน่าจะดีนะอะไรเงี้ยเราก็ เริ่มเปิดใจที่จะลดน้ำหนักโดยที่ไม่ได้มองเลยว่ามันจะเป็นธุรกิจได้มันจะอะไรได้ต่างๆไม่เคยคิดเลยก็คือคิดแค่ลดน้ำหนักแล้วเรา ร่างกายดีขึ้นเราคิดแค่ว่าถ้าสุขภาพเราดีเราจะมีแรง เราจะมีสุขภาพที่ดีเนี่ยไปหาเงินได้ ผมก็คิดแค่นั้นผมก็ลดน้ำหนักมาเพราะว่าไขมันความดันเราเกือบจะเป็นเราเกือบจะทานยาแล้ว ก็ได้เจอพี่สาวนะครับถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ แล้วผมก็ได้มีโอกาสเข้าโปรแกรมนะครับผมเข้า ทั้งหมดโปรแกรมใน3เดือน น้ำหนักผมลดไป 18.25 กิโลนะครับ เปลี่ยนจากรูปซ้ายนะครับผู้ชายหน้าดำๆพุงใหญ่ๆนะครับนมย้อยๆก็มีร่อง 11 คิวๆนะครับ หรือเป็นผู้ชายที่ใส่ชุดราชการแล้วแบบเหมือน เขาจะเรียกผู้ใหญ่บ้าน เนาะแล้วจนมาแบบเฮ้ยดูเราดูเด็กขึ้นดูหนุ่มขึ้นจน ด้วยความที่เราลดน้ำหนักไปแล้วเราลดใช้เวลาลด อย่าลืมนะครับรูปก่อนเนี้ยใช้เวลาลดเท่าไหร่2 ปี 7 เดือนนะครับ แต่เนี่ยครับเห็นไหมครับเห็นความแตกต่างไหมครับ จากผู้ชายที่แบบว่าใส่เสื้อปริๆครับใส่เสื้อปริๆนะครับแต่คนหน้าดำๆแบบอะไรไม่รู้อะเราก็แต่เราเข้าโปรแกรมแล้วหน้าเราใสขึ้น แล้วมีคนทัก ลดไปแค่เดือนเดียวมีคนทักเฮ้ยทำไมมาเฮ้ยทำไมดูดีขึ้นดูเพียวขึ้นดูนั่นขึ้นนะครับ เราก็เฮ้ยมันก็ความมั่นใจมันเกิดครับเวลาเราไปคุยงานกับลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ย ลูกค้าประชาชนมาพบเขาก็ทักทายอย่างเงี้ยครับทำให้ พอวันที่มีคนทักปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ โทรหาโค้ชเลย โค้ชผมต้องทำยังไงโค้ชก็นั่นไป จนผมมีน้องคนหนึ่งน้องคนเนี้ยไม่เคยกดไลค์กด อะไรกับ Facebook ผมเลยผมก็โพสต์ปกตินะโพสต์มันก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วน้องคนนี้เป็นลูกค้าที่ผมเคยดูแลเขาออกแบบ ทำโรงเรียนกวดวิชาอยู่ๆน้องก็ทักมาว่า พี่หนูจะลดน้ำหนัก หนูจะคุยกับโค้ชหรือหนูจะคุยกับพี่ เนี่ยครับคำถามนี้ทำให้ผมแบบเฮ้ยมัน นั่นแค่นี้แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเฮ้ยมันจะได้หรืออะไร แล้วทีนี้ก็ทำอย่างที่เรียนมาครับเชื่อมกลุ่มชุบปุ๊บแชท วิดีโอคอลเลย
อยู่ข้างบนชั้นบนสุดเลย
มีคนมีเสียงแทรกมา ก็วิดีโอคอลนะครับก็น้องทักมาประมาณ 8 โมง 8 โมงครึ่ง นัดโค้ชได้นัดโค้ชแม่เนี่ยครับเป็นทั้งเป็นเรียกแม่เพราะว่าอายุ เท่ากับลูกสาวคนโตนะครับแต่ว่าเราก็ด้วยความที่ เราก็ ให้แม่นัดคุยเลยแม่ก็ซูมมาคุยไม่ใช่ซูม วิดีโอคอล วิดีโอคอลคุยเล่านู่นนี่นั่นแล้วผมก็ติดตรวจงานผมก็เปิดแต่ผมก็ไม่ได้พูดนะผมก็ฟัง อย่างเดียว เราก็ทำตามที่นายแม่ก็ถามว่าดีไหมเราก็แค่พูดว่านี่มันดีนะลดแล้วมันดีแล้วดูดีขึ้นแล้วเราตัวผมเองมันเปลี่ยนแปลง เราก็ตัดสินใจรูดบัตรพอตอนบ่ายไปรูดบัตรที่ช็อปเสร็จปุ๊บ เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มัน เราจะไม่ทำอะไรเลยเรายังไม่ได้ไปเล่าว่าเราลดยังไงอะไรยังไงเลยเราก็โพสต์ ทำให้ธุรกิจมันเกิดแล้วมันเกิดง่าย ทำให้ผมตัดสินใจเฮ้ยลองอีกตั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรายได้นะครับอันนี้ปี65นะครับ ผมรับราชการเลยครับ บางคนบอกว่าโอ้โหนายช่างอาวุโสอยู่เทศบาลขนาดใหญ่เฮ้ยมันคงแบบ ทำงานมีเงินเดือนเยอะผมเงินเดือนก็ข้าราชการทั่วไปครับถ้าเทียบ C ก็ประมาณC7 ก็เงินเดือนก็ 30,000 กว่าบาทรวมรายได้ต่อปีเนี่ยครับปี65เนี่ยผมไปยื่นภาษี นะครับ ผมไปยื่นภาษี ของเงินเดือนผมเนี่ย 380,000 แต่มีรายได้เพราะว่าของ Amway เนี่ยมันจะมีใบรับรองรายได้นะครับ มีรายได้จากที่มีเพื่อเอาไปยื่นเนี่ย 210,000 บาทนะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ กว่าที่ผมจะได้ 300,000 นี่ผมใช้เวลามานานนะแต่รายได้จากทีม Amway เนี่ยแค่ลดน้ำหนักมีคนทักแนะนำให้โค้ชเรียนนะครับเล่า inner แนะนำให้โค้ชมันก็เกิดรายได้ขึ้นมาซึ่งรายได้มันเกือบจะเท่ากัน แต่แน่นอนผมทำธุรกิจนี้ผมไม่ได้หวังรายได้อย่างนี้แต่ผมพยายามเทียบให้เห็นว่าเฮ้ยผมเริ่มต้นเนี่ยมันก็เริ่มต้นง่ายๆมันไม่ต้องเริ่มต้นเยอะเลย นะครับ ผมมาเคยทำแอมเวย์มาครั้งนึงครับเมื่อ14ปีที่แล้วนะครับทำยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ โพสต์ สมัยนั้นมีไฮไฟ เขาก็มีเรื่องห้ามโพสต์ห้ามอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเราก็ใช้ทำนะครับวันเนี้ยที่ผมก็รู้ว่าเป็นแอมเวย์ละผมก็ แต่ผมไม่ได้ลบกับแอมเวย์นะตอนที่นั่นแต่ว่าผมรู้สึกว่าแอมเวย์มันดีแต่มันไม่ใช่ผม นะครับจนวันเนี้ยผมมาเริ่มทำรูปแบบการทำธุรกิจเปลี่ยนไปนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเมื่อ14ปีที่แล้วมากที่สุด เมื่อก่อนผมต้องมีชุดสาธิตนะชุดสาธิตยาสีฟันชุดสาธิต เมื่อก่อนทำปุ๋ยด้วย มีเครื่องกรองน้ำนะมีปั๊มน้ำมีดึง มีทิงเจอร์ไอโอดีนมีใส่โหเยอะแยะมากมายเลยผมนี่แบบต้อง หอบเป็น เขาเรียกเหมือนบ้าหอบฟางมีกระเป๋าใบหนึ่งแล้วก็แบบเนี่ย แต่วันเนี้ยผมไม่ต้องใช้อะไรเลย ผมใช้แค่ผมแต่งตัวเปลี่ยนการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวเมื่อก่อน อ้วนๆก็ชอบใส่เสื้อลายเขาบอกเสื้อลายมันจะพรางรูป ผมก็ใส่เสื้อสีพื้นนะครับเพื่อให้มันเห็นแน่นแล้วก็เสื้อก็ค่อยๆเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนไซส์เปลี่ยนไซส์ไปเรื่อยๆนะครับไปเดินไปทักคนไปยิ้มหล่อๆแบบเท่ๆถ่ายรูปโพสเท่ๆอย่างเงี้ย แล้วมีคนทักแล้วมีรายได้อย่างเงี้ยมันผมว่ามัน ธุรกิจมันง่ายมันทำสามารถทำได้ทุกที่จริงๆนะครับ พอมันเริ่มเปลี่ยนผมเริ่มเข้ามาศึกษาธุรกิจแล้วเห็นว่าเฮ้ยธุรกิจมันไม่เหมือนเดิมละนี่เดิมเราก็เข้ามาเรียนรู้อย่าง จริงจังเรียนรู้แบบผู้ประกอบการนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปดูว่า รูปเนี้ยสไลด์เนี้ยมันบอกเลยคลาสสิกแอมเวย์ โค้ชพี่แซมอะไรต่างๆก็จะบอกคลาสสิกแอมเวย์ก็คือแอมเวย์รุ่นเก่าแต่ผมก็มานิยามใหม่ว่าปัจจุบันมันคือ Modern Amway สมัยก่อนต้องสาธิตสินค้าต้องมีชงคนนัดหมายก็ยุ่งยากโทรศัพท์กว่าจะโทรแล้วก็โทรก็ยากอะไรก็ยากนะครับ แล้วก็ข้อจำกัดเรื่องในการทำธุรกิจเยอะแยะเลยมีจดกฎจรรยาบรรณห้ามโค้ชห้ามอะไรต่างๆเยอะแยะหมดเลย ก็ทำให้ แอมเวย์ดีแต่ไม่ใช่เรา แอมเวย์ดีนะ แต่ไม่ใช่เราเราก็ ลดขนาดความฝันลงเมื่อก่อนก็จะเหมือนกันครับเขียนเป้าหมายชีวิตมีการ สมัยก่อนเขาเรียกเป้าหมายชีวิตเดี๋ยวนี้เขาเรียก dream chart แผนความฝันอะไรต่างๆนะครับ จน Modern Amway ปัจจุบันเนี่ยแค่เปลี่ยนแปลงตัวเองแค่เปลี่ยนแปลงจากคนอ้วนไปเป็นคนหุ่นดี แต่คนที่หุ่นดีแล้วไปหุ่นดีขึ้นจากคนที่ผิวดำเป็นผิวสากระจ่างใส ทำให้เราแบบเราใช้ชีวิตปกติแต่เราเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนให้มีคนทักเนี่ยแล้วมันก็ธุรกิจมันก็โตง่ายนะครับ การนัดหมายนะครับอยู่แค่ปลายมือ ไม่ว่าจะ Facebook ไม่ว่าจะ LINE ต่างๆ แค่กดวันนี้อยู่ผมอยู่เชียงใหม่Prospect อยู่ปัตตานีเงี้ยก็วิดีโอคอลกูได้เห็นได้ทั้งหมดเห็นทั้งรูปร่างเห็นทั้งหน้าตา เห็นว่ามันหน้ามันใสขึ้นอะไรขึ้นนะครับมีการออนไลน์ผ่านโซเชียลต่างๆนะครับ แล้วที่สำคัญครับ Modern Amway ที่ผมกลับมาทำ Amway รอบเนี้ย มันเป็น ธุรกิจของคนที่มีมืออาชีพ มืออาชีพที่ทำงานแบบมืออาชีพ ไม่ใช่ทำงานแบบเซลล์ขายของไม่ต้องมาชงๆคนๆเงี้ย แล้วมีที่ปรึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชในระดับต่างๆหรือแม้กระทั่ง มีคุณหมอเป็นที่ปรึกษา ถามว่าวันนี้เราไปเจอหมอเราคุยกับหมอแค่5นาทีเองแต่วันนี้เราทำธุรกิจ แอมเวย์แบบใหม่เนี่ยโอ้เราคุยกับหมอได้เป็นชั่วโมงอ่ะ คุณหมอครับอันนี้เป็นยังไงนี่เป็นยังไงมันมีแต่การถ่ายทอดมีการแบ่งปันนะครับ ซึ่งผม มาทำรอบนี้นี่ผมชอบใจมากเลยเดียวนะครับ วันนี้มันก็จะมีคนบอกว่าเฮ้ย แอมเวย์นะ นิวทริไลท์นะให้ขายคอร์สขายอะไรต่างๆผมไม่รู้หรอกว่ามันนั่นแต่ผมมองธุรกิจนี้เป็นแค่อีกช่องทางหนึ่งในการที่ผมจะหาเงิน ซึ่งผมไม่ ได้เอาเวลาไปเบียดบังจากงานเดิมผมเลย ผมรับราชการเนี่ยรายได้เฉลี่ยก็ประมาณ 40,000 ต่อเดือนนะครับ ผมออกแบบผมตีเฉลี่ยแต่ว่าจริงๆรายได้จากตัวที่2มันจะเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่ามันต้องทำเรื่อยๆอ่ะ แต่เรามาเรียนรู้ธุรกิจแอมเวย์แล้วรู้ว่ามันสามารถทำแล้วมันหยุดได้ อย่างโค้ชในระดับสูงที่เป็นระดับ diamond ต่างๆเขาทำแล้วเขาหยุดได้ วันเนี้ยบางคนบอกว่าเนี่ยถ้าให้เลือก1 ใน 3 คุณจะเลือกแบบไหนทุกคนอาจจะเลือก 40,000 นะเลือก 30,000 20,000 เนี่ยมันดูน้อยนะครับ แต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นผมอ่ะผมเลือกทั้ง3เลย การที่ผมมีรายได้จากธุรกิจแอมเวย์อาจจะเดือนละ 20,000 อาจจะไม่นั่นแต่ว่าเป้าหมายอย่างที่เราเห็นจากแผนการตลาดเราจะไม่มีแค่ 20,000 แน่นอน เราจะมี 200,000 200,000 300,000 อยู่แล้วนะครับ แล้ววันนี้ ผมก็เลือกทำมันทั้งหมดเลย ผมไป ทำอะไรที่มัน พิสดารอะไรไม่ใช่ผมก็ใช้ชีวิตปกติผมก็ไปทำงานรับราชการ เดินให้คนทักยิ้มหวานๆให้คนทักคนโน้นทักนั่นทัก นะไปคุยงานก็ไปคุยงานแบบแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ แค่เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงเราก็สามารถต่อยอดด้วยธุรกิจนิวทริไลท์ได้อีกธุรกิจนึงครับนะครับ แล้วก็นั่น เนี่ยผมก็ คิดง่ายๆครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับวันนี้ เราก็อยากทุกคนก็อยากมีรายได้ที่ดีนะครับ วันนี้ผมทำงานเกี่ยวกับอสังหา ผมก็กลั่นกรองสองอย่างเนี่ยมารวมมาเทียบกัน ว่าวันนี้ ถ้าผมอยากจะเป็นเจ้าของโครงการหนึ่งสักหนึ่งโครงการเนี่ย ผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ ผมต้องมีเงินไปซื้อที่ดินเงินไปลงทุนก่อสร้างเงินไปดันการพัฒนาสาธารณูปโภคอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแต่วันนี้แอมเวย์ผมแค่ลงทุนเปลี่ยนสุขภาพเปลี่ยนหุ่นดีขึ้นเปลี่ยนให้ดูดีขึ้นนะครับ สองคือต้องหาทำเลเลือกทำเลเลือกประสบการณ์ต่างๆแต่ธุรกิจเนี่ยแอมเวย์ไม่ต้องมีทำเลครับใช้ตัวเองเป็นทำเล เป็นหน้าตาไปเดินให้คนเห็นนะครับ มีคนสอนจนสำเร็จอ่ะ ไม่ต้องไปลง take course แบบ 30,000 40,000 ผมเคยไป take course อสังหาเนี่ยเป็นนายหน้าธุรกิจนายหน้าเราไป take course เนี่ย 20,000 30,000 ก็ได้มาไม่หมดเขาก็บอกไม่หมด เขาก็จะขายคอร์สเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมเคยไปเนี่ยก็คือโอ้หมดเป็นหมื่นเหมือนกัน แต่ก็ ความรู้มันก็ไม่ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าผมทำงานผมเจอคนหลายคนผมก็เรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่น นะครับ และที่สำคัญคืออสังหามีคู่แข่งนะครับคนไหนที่ทุนหนากว่าเขาก็สามารถดั้มราคาได้เยอะกว่า เขามีต้นทุนที่ถูกกว่าเขาก็นั่นได้มากกว่าครับ แต่เนี้ยครับเรามีแต่เพื่อน มี sideline มีอะไรอย่างเงี้ยคุยได้ทุกคนเลยคุยผมเป็น sideline ผมบอกว่าหมอแบบนี้เป็นยังไงเนี่ยหมอก็ให้ความรู้มีมันไม่มีคู่แข่งครับ มันมีแต่เพื่อนร่วมธุรกิจนะครับ แล้วก็สังคมอสังหาแข่งขันแน่นอน มึงทำกูทำโครงการมึงเดียวกูนี่นั่นต่างๆแต่ธุรกิจความแบ่งปัน มาแบ่งปันความตื่นเต้นเฮ้ยทำนั่นนะขายอันนี้ได้นี่ได้มันเป็นการแบ่งปันความรู้แบ่งปันเฮ้ยผมทำอย่างนี้นะสำเร็จนะแต่ธุรกิจทั่วไปมันไม่มีใครมาบอกหรอกเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ดิแล้วคุณจะสำเร็จคุณสำเร็จเหมือนผมเนี่ย แต่แอมเวย์บอกคุณทำแบบเนี้ยคุณคิดแบบเนี้ย คุณจะสำเร็จเหมือนผมนะครับ สำคัญสุดนะครับ แอมเวย์นะครับ เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนทุกอย่างนะครับเปลี่ยนทั้งแนวคิดวันนี้ผมมา เรียนรู้ แอมเวย์เนี่ย ผมก็มีความสุขนะครับผมก็ใช้วิถีชีวิตของผมปกตินี่แหละ แต่ผมก็มาแลกเปลี่ยนทำไมผมถึงชอบ เข้าซูมนะครับทุกวันผมก็นะวันนี้จริงมันอุบิเหตุนิดนึงนะครับก็ไม่ค่อยเห็นหน้าหล่อๆเลยจริงๆหน้าผมใสมาก แล้ววันนี้นะครับอยากแชร์ให้กับทุกคนนะครับว่าวันนี้ คนที่มองผมภายนอกเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยเป็นข้าราชการผมไม่ได้ว่าราชการไม่ดีนะ แต่ว่าราชการเนี่ยมันเหมือน มันเป็นอาชีพที่ผมภูมิใจนะเพราะว่าผมกว่าผมจะสอบมาได้กว่าผมจะรับราชการมา20 ปีเนี่ย ผมก็มีความภูมิใจในอาชีพผมระดับหนึ่ง แต่ความภูมิใจครับมันไม่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้มากพอแน่นอนนะครับ วันนี้ผมถึงต้องมี second job มีการรับ job มีอะไรต่างๆบางคนก็บอกเฮ้ยแม่งข้าราชการดีโน่นนี่นั่นนะครับ แต่วันนี้ ถ้ามันมีงานอีกงานหนึ่ง ที่มันสามารถมันมีคน ทำให้เราเห็นครับ มีคนเคยบอกว่า ถ้าเราอยากรู้ว่าชีวิตอนาคตเราจะเป็นไงให้เราดูคนที่ทำงานอย่างที่เราอยากจะไปเป็นแบบเขาเนี่ยก่อนเรา5 ปี ผมก็เห็นวิถีชีวิตข้าราชการเขาก็ ชีวิตเขาก็ รุ่มรุ่มดอนแล้วก็พอเกษียณนะครับผมก็ใกล้คนเกษียณนิดนึง บางทีผมก็จะชอบถามว่าพี่เกษียณพี่จะไปทำอะไรเขาก็ไปทำเกษตรนู่นนี่นั่นเนี่ย แต่วันนี้ไปถามพี่แซมพี่แซมทำอะไรหมอเที่ยว ไปดูแลลูกค้าที่นู่นที่นี่แล้วก็เที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตบนคาเฟ่นะถ่ายรูปสวยๆเท่ๆนะครับไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ วันนี้ผมรับราชการผมยังไม่รู้ว่าผมจะได้มีโอกาสไปเที่ยวสวิต ไปเที่ยวต่างประเทศไหมแต่วันนี้ผมเห็นเนี่ย คนที่อยู่ใกล้ๆเราไปพี่บี โบล่าสุดโบ ไปสวิตเนี้ย คนที่ใกล้ๆตัวเราไปโดยที่เขาแบบ เขาก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเยอะแยะนะครับ เราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับวันนี้ก็ มีการมาเล่ามาแชร์แบ่งปันว่าทำไมผมถึงมาทำนะครับ วันนี้ก็เป็นการฝึกไปในตัวนะครับ ก็ผมก็ตอนนี้ผมก็เริ่มฝึกไปจอยเยอะนะครับ ขอบคุณครับขอขึ้นไปให้บัญชี MC ครับผม
ค่ะก็กด888ขอเสียงปรบมือให้พี่วันลอยอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โหวันนี้เขา